ถาอันนี้ก็หยุดอีกท่อนหนึ่งนะ บางท่านไม่หยุดนะ จันโทปนรโสยถา มณิ นะมณิโชติรโสรถา <laughs> ยถานะ สมัยก่อนผมก็เป็นนะคือหยุดไม่ได้เป็นวรรคเป็นตอนนะสมัยผมก่อนก็ผมก็เป็นนะ จะไปลงมณิโชติรโสยถาไปนนนะ เราก็หยุดให้ตรงวรรคแค่นั้นเองนะ หยุดให้ตรงวรรคนะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิเห็นไหมจะแบบเนี้ยมันจะเคย <laughs> นะเพราะฉะนั้นทั้งฝึกว่านะฝึกว่าเองนะ มันจะเลยนะมันจะเลยนะ5 ท่อนนะ จบด้วยมณินะโชติรโสยถานะ <laughs> เป็นมณี นะนั่นแหละก็ต้องระวังนะต้องระวัง สัพพีอีกนะ ผมเคยสัพพีไม่จบนะท่านเคยเป็นไหมล่ะ <laughs> สัพพีไม่จบนะ <laughs> นะผมเคยได้ยินอยู่ว่า ทีคายุโกโหตุมหาราชาใช่ไหมที่คำไอของในหลวงรัชกาลที่9สมัยก่อนเนี่ย ก็จะมีป้ายขึ้นนะก็อ่านก็จะคุ้นๆอยู่แบบนี้นะ ทีคายุโกโหตุมหาราชานะ ตอนนั้นผมก็เพิ่งบวชได้พรรษาเดียวนะหรือพรรษาแรกก็แหละนะ หลวงพ่อก็ให้ไปเทศ อุโบสถนะก็จะมีโยมมาถือศีลนะค้างคืนหนึ่งโยมแก่ๆนะค้างคืนหนึ่ง นะแล้วก็ให้มีพระให้พระใหม่ไปเทศ ผมก็ไป นะ ไปเทศจบนะไปเทศจบนะเทศตามคัมภีร์แหละผิดบ้างถูกบ้างก็ไม่รู้พระใหม่แต่โยมเขาคนเฒ่าคนแก่เขาไม่ถือสาพระใหม่นะ <laughs> ไม่ถือสาพระใหม่ เทศจบยถาจบ สัพพีไม่จบมาท่าน <laughs> ทำไมถึงไม่จบ <laughs> นะผมก็นี่แหละสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกโหตุเอ้าแล้วจะไปต่ออะไร เป็นทีคายุโกโหตุไปแล้วมันไปต่ออะไรมันคุ้นอยู่นั่นนะทีคายุโกโหตุมหาราชาใช่ไหมคุ้นอย่างนั้นนะ อ่ะ ลงโหตุแล้วจะไปต่ออะไรอะ เอามาขึ้นไปอีก สัพพีติโยวิวัตตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกโหตุเอ้า <laughs> ลงอีกแล้วไปไม่ได้อะเอาไปไม่ได้นะพอลงโหตุแล้วจะเป็นอะไรอะไปไม่ได้เนอะต้องระวังนะ เอาอีกรอบนึง นะผมก็บอกโยมเอาโยมจบสัพพีไม่จบแล้วโยมมันก็ขำกันนะแต่เขาก็ไม่ถือสาอะไรแล้วเพราะเราเป็นพระใหม่โยมก็คนเฒ่าคนแก่นะ ผมก็ขึ้นเสียงแบบนี้เลยแบบสวดเลย สัพพีติโยวิวาชันถึงนั้นจึงไปลงได้ แต่พอแบบพูดมันไปลงไม่ได้นะ ลงไม่ได้เนอะ เอาทำแบบสวดเลยไปได้ จบได้ นะ แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะต้องคอยระวังนะคอยเช็คดูนะคอยเช็คศัพท์นะบางทีมันคุ้นๆแบบนี้นะมันคุ้น มีอีกครั้งหนึ่งที่ผมบวชพรรษาแรกนะ บวชพรรษาแรกไป สวดมนต์เย็นที่บ้าน นะสมัยก่อนนะเขาจะนิยมสวดมนต์เย็นฉันเช้า นะแต่สมัยนี้เป็นไงไม่รู้นะถ้าแถวนอกๆนะแถวนอกๆเขาจะสวดมนต์เย็นฉันเช้านะ โดยปกติแล้วที่วัดที่ผมอยู่ทีแรกคือวัดหนองบัวทาน นะโยมก็จะวีปติ เสร็จ เขาก็จะสักคีเลยนะ แต่อยู่วันนั้นโยมเขาไม่สักคี นะยังไม่สักคีนะ แล้วพรรษาที่ผมบวชอยู่อะมีพระ ใหม่19รูป มีหลวงพ่อ เก่าอยู่องค์เดียว นอกนั้นพระใหม่หมด19รูปนะ ผมก็บวชทีละเดือนหนึ่ง นะไปสวดมนต์เนี่ยผมก็ไปนั่งองค์ที่8นะ องค์ที่8แล้วก็มีเพื่อนมามีองค์นะชื่อคุณน้อยนะนั่งองค์ที่9คือบวชหลังผมไม่กี่วันเนี่ย นะ แล้ววันนั้นนะโยมเขาไม่สักเคอ่ะ หลวงพ่อก็ส่งพัดให้มา ส่งพัดให้องค์ที่2ที่3สักเคมา ท่านเชื่อไหม ส่งมาจนถึงองค์ที่8อ่ะ <laughs> ท่านเชื่อไหมนี่เรื่องจริงเลยนะไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเล่านะเรื่องจริงอ่ะส่งมาจนถึงองค์ที่8อ่ะ เนี่ยผมจะส่งต่อไปก็ ยังไงวะเอาก็เอาวะเนี่ยใจคิดนะถามว่าได้ไหมมันคือมันได้บ้างไม่ได้บ้างอะไร สักเคนะส่งมาองค์ถึงองค์ที่8อ่ะ ผมก็เอาแล้วเอาก็เอาวะ ผลิตวานเมตังสเมตาแต่ไม่ได้เป็นทำนองอะนะว่าตามที่ท่องอะนะ ผลิตวานเมตังสเมตาพระทันตุเอ้า แล้วจะไปต่อยังไงลงตุอีกแล้วจะไปต่อยังไงเนี่ยแต่ผมจำได้ว่ามันมีสองแถว ผมก็เอายังไงนะ เอาอีกทีหนึ่ง ผลิตวานเมตังสเมตาพระทันตุ ไปไม่ได้แล้วกูสักเคเลยสักเคกาเมจรูเปไปเลย <laughs> นะ เกิดว่าผิดบ้างว่าถูกบ้างก็ นะตอนนั้นบวชใหม่ไงนะบวชใหม่ก็ นะประสบการณ์นะประสบการณ์นะ ส่งมาถึงองค์ที่8นะให้ดูองค์ที่8นะ นะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ นะไม่ใช่เรื่องเล่าแต่เป็นเรื่องจริงนะเป็นเรื่องจริง เนี่ย ผมบวชพรรษาแรก ผมไปเป็นหัวหน้าสวดนะ <laughs> เป็นหัวหน้าสวดมนต์นะไปเป็นหัวหน้าสวดมนต์เนี่ยนะเพราะพระใหม่ทั้งนั้นนะพระใหม่ทั้งนั้นนะ หลวงพ่อท่านไปงานอื่นงานนี้ก็ไป ก็ไม่มีหัวหน้าไปนะก็ไปกันนั่นแหละ9 องค์ โยมมันก็ถามว่าเอาเองเหรอ ครับ <laughs> เอาโยมว่าเอาก็เอา สวดกันหมดละ สวดกันปิวไปเลยนะเพราะคือพระก็สวดมนต์กันได้นะแต่ว่าคนเป็นหัวหน้าก็ไม่มีใครเป็นนะไม่ค่อยมีใครเป็นนะ บวชพรรษาแรกก็เอา เป็นหัวหน้าสวดก็เอา <laughs> นะ ถือว่าเราสวดมนต์ได้นะสวดมนต์ได้ถึงเวลาก็เอาแหละนะถึงเวลาเอาก็เอา <laughs> นะ แล้วก็ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วย เจิมด้วยนะ <laughs> ผมบวชพรรษาแรกไปเจิมมาแล้วนะเจิมบ้านนะ ไปเจิมมาจะเจิมไงล่ะ ไปวนๆอย่างเดียวถามว่าเจิมก็วนๆอย่างเดียวติดทอง <laughs> รดน้ำมนต์เสร็จ นะ ภาษาแรกนะภาษาแรกเอาทุกอย่างกันนะ คือมันจำเป็นนะมันจำเป็นนะท่านนะ คือมันต้องเอาอะมันไม่เอาไม่ได้นะ มัน เขาเรียกว่าอะไรอะสถานการณ์มันบีบบังคับอะก็ต้องเอานะต้องเอา นี่ท่าน ใครว่าตั้งใจว่าเนี่ย จบจากการอบรมเนี้ยจะไปเทศ ปฏิภาณ ความรู้ความสามารถนะ ไหนยกมือดิยกมือดิกลับไปเนี่ยผมจะไปเทศนะแบบปฏิภาณเขียนคัมภีร์เอง นึกเอง นะ ขอยกมือหน่อยดู มีไหม อันนี้อ๋อแสดงสาธุสาธุสาธุนะแสดงว่าท่านเป็นคนมีพรสวรรค์ เป็นคนมีพรแสวงนะ ถามว่ายากไหมมันยากนะ ยากนะการที่จะเป็นนักเทศปฏิภาณได้เนี่ยนะ คือหนึ่งต้อง พูด เรียงลำดับคำพูด นะ ให้สอดคล้องให้มันคล้องกันนะให้มันได้ฟังแล้ว ไพเราะลื่นหูนะ ผมได้ยิน อาจารย์นะที่เรียกท่านว่าอาจารย์เจ้าคุณบุญมานะ โอ้ท่านพูดได้ ไพเราะจับใจมาก คำของท่านจะคล้องจองกันตลอดนะ ใครเคยฟังท่านบ้าง นะคำของท่านนี่จะคล้องจองกันตลอดนะคล้องจองคล้องจองคล้องจอง เขาเรียกถอดคำพูดมาได้สละสลวยบ้างนะได้สละสลวยนะ ในที่นี้ก็มีนะ ที่พูดได้เพราะได้สละสลวยนะคือท่าน สมภพ <laughs> เขาเป็นพระนักพูดนะเป็นพระพิธีกรนะ ที่จริงระดับนั้นเขาไม่ต้องมาอบรมแล้วนะ แต่ว่า เกิดการผิดพลาดนิดหน่อยนะ <laughs> นะเป็นพระนักพูดเสียงดีเสียงกังวานนะนี่ต้องพระนักพูดต้องวันนั้นนะเสียงกังวานนะเสียงดีนะ ทีนี้ถ้าท่านกลับไปท่านเทศตามคัมภีร์ นะ เทศตามคัมภีร์ รับรองได้ไม่ผิดเวลา <laughs> ตรงเวลานะตามคัมภีร์นี่ตรงเวลาแน่นอนนะ แต่จะมีเทคนิคสักนิดหนึ่งนะ คือให้เราอ่านคัมภีร์เหมือนกับพูดอะ ทำได้ไหม อ่านคัมภีร์ให้มันเหมือนกับพูดนะเราจะไปอ่านคัมภีร์ ทื่อๆลงไปมันไม่เพราะนะก็ต้องมียักเยื้องบ้าง นะมียักเยื้องบ้างเพื่อให้ เป็นคำพูดที่ สละสลวยสวยงามนะ ถามว่าเทศผมก็เทศคัมภีร์นะ เทศคัมภีร์ดูคัมภีร์ให้เราไปเทศปฏิภาณนี่บางทีมันนึกไม่ทันไม่รู้จะเอาอะไรมา นึกไม่ทันนะ แต่ถ้าแต่งคัมภีร์แล้วเอาของเราเอาแต่งคัมภีร์แล้วเอาไปเทศอะ ก็แต่งเอาไปเทศนะ เนี่ยแต่งเอาไปเทศ หลวงพ่อวัดเขาบันไดอิฐนะคราวนี้มนต์ผมไปเทศแจง ธรรมาสเดียว ผมก็ไม่เคยเทศแจงนะเพราะที่แจงปกติก็เทศ3ธรรมาสหรือ2ธรรมาสนะ นิมนต์ผมไปเทศแจงก็ว่าช่วยรับให้หน่อยเถอะ ผมก็จะไม่รับก็ยังไงอยู่เพราะว่า ถือว่าเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดไม่เทศไม่อะไรให้ทำมาโน่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอา ไม่ได้ นะ ก็ต้องเป็นต้องรับนะจำเป็นต้องรับอ่ะ ช่วยไปเทศให้หน่อย ผมก็ไม่รู้จะไปเทศอะไรนะเทศแจง ผมก็ไปแต่งคัมภีร์นะนั่งแต่งคัมภีร์เอาของคนนู้นมาบ้างเอาของคนนี้มาบ้างนะแต่งคัมภีร์เองนะ นะแล้วก็เอา พระสูตรนะพระวินัย อะไรแล้วก็เอามาแต่งนะ แต่งไปแล้วก็ไปเทศนะ ถ้าเทศธรรมดาก็ยังพอได้ ไปเทศคิดดู หลวงพ่อนะวัดเขาบันไดอิฐนะหลวงพ่อเขานิมนต์เจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอ มากันเต็มศาลา นะมากันเต็มศาลา แต่หลายองค์เขาก็คอยดูว่าผมจะเทศยังไงอะไรยังไงเนี่ยนะ ผมก็แต่งคัมภีร์ไป ก็เทศตามที่เราแต่งนะ โดยการที่เราแต่งแล้วก็ เทศแล้วก็ทำให้เหมือนพูดนะใช้เทคนิคทำให้เหมือน นะเราจะไปใช้อ่านโดยตรงนะ อ่านโดยตรงเราต้องเตรียมพร้อมหลายๆเที่ยวนะซ้อมหลายๆเที่ยวนะ อ่านคัมภีร์ให้มันเหมือนพูดอะนะ ทำได้ไหม นะท่านทำได้ไหม ทำได้นะอ่านให้มันเหมือนพูดเลยนะอ่านให้เหมือนพูด โดยการ ใช้คำว่าแล้วเข้ามาบ้าง แล้วก็คำที่ใกล้ชิดกับโยมอะญาติโยมทั้งหลายเนี่ย นะโดยการใช้คำพูดนะคำพูดที่มันใกล้เคียงกับให้มันใกล้ชิดกับโยมอะนะมันก็จะเหมือนพูดนะ เราอย่า อ่านโดยตรงอย่างเดียวนะเราในฐานะที่เราอบรมมาแล้วนะ อบรมมาแล้ว นะ เพราะฉะนั้นผมก็เทศแจงก็ ผ่านไปได้ด้วยดีนะ บางทีก็เขินกันแหละเพราะว่ามีหลวงพ่อเจ้าคณะ นะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าอาวาสเยอะนะ เขาก็รอฟังว่าผมจะเทศยังไงนะ ก็เทศก็ผ่านไปด้วยดีนะ ก็ยังดีก็ยังได้รับคำชมบ้างนะหรือเขาจะแกล้งมายอก็ไม่รู้นะ นะหรือแกล้งมายอก็ไม่รู้นะ เขาชอบเขาคอยฟังผมนะ ตั้งหลายๆเรื่องตั้งแต่เป็นเจ้าคณะอำเภอแล้วเขาก็รู้ได้ว่าเจ้าคณะอำเภอจะมีอะไรมาพูดจะมีอะไรมาเสนอแนะจะมีอะไรมานะ เพราะว่าผมก็โดนบีบมาเยอะนะ โดนบีบมาเยอะแหละนะ เขาก็คอยดูว่าจะหาทางออกยังไง จะเอาตัวรอดได้ไหมนะจะเอาตัวรอดได้ไหมนะ คือมันจำเป็นต้องเอาครับท่านนะ ถึงเวลาแล้วต้องเอา นะจะมาบอกปฏิเสธไม่อยู่ไม่ได้แล้วนะถึงเวลามันต้องเป็นถึงเวลามันต้องเอานะแล้วก็เอานะ ถึงเวลาต้องเป็นแล้วก็ต้องเป็นนะ หลายท่านเนี่ยยังไม่ได้เป็นเจ้าอาวาส เมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่ ท่านเอ๋ย ไม่สามารถจะหลีกลี้หนีไปไหนได้ ถึงเวลาเป็นมันก็ต้องเป็น นะ แล้วก็ต้องเป็นให้เป็นด้วยนะเป็นให้เป็นด้วยนะ ถึงเวลาเอาก็ต้องเอานะจะหลบเลี่ยงไม่ได้นะ เพราะว่าผมนี่ก็ไม่คิดว่าจะต้องมาเป็น เจ้าว่าไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้นะไม่คิดเลยนะ ไม่คิดว่าจะต้องมาเป็นเจ้าอาวาส นะไม่คิดว่าจะต้องมาเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดไม่คิดนะ ไม่ได้คิดเลย ตอนที่ ออกจากเจ้าคณะอำเภอไปเป็นที่ปรึกษา เจ้าคณะจังหวัด ก็ยังไม่มีโครงการว่าจะมีรองจังหวัดนะ ไม่มีโครงการนะ ผมก็ ไปเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด ก็สบายแล้วไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแล้วคิดว่าสบายแล้วนะ พอนี้มีโครงการรองเจ้าคณะจังหวัดเพิ่มขึ้นมา พ่อภาคท่านก็เมตตาให้เรา รับภาระไปอีกนะ เมตตาให้เรารับภาระไปอีกแล้วก็ต้องรับนะต้องรับนะคนใหญ่ใช้ให้ทำงานต้องทำนะ ถึงเวลาครับท่านนะถึงเวลา ไม่ต้องอะไรละอยู่เฉยๆนี่แหละถึงเวลามาเอง นะอยู่ที่เราอะนะอยู่ที่เราประพฤติตัวทำตัวปฏิบัติตนนะให้อยู่ในกรอบนะให้อยู่ในพระธรรมให้อยู่ในวินัย นะ เขาบอกว่า เราก็เหมือนกับต้นไม้อะที่อยู่ในกระถางอะนะอยู่ในกระถางรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะให้มันดีอะนะ มันก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะ เมื่อเราเต็มกระถางเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนกระถางให้เรา นะอันนี้เรื่องจริงนะอยู่ที่เราอ่ะอยู่ที่เราจะบำรุงดูแลเรายังไงนะ บำรุงดูแลตัวเองยังไงให้มี ดอกมีผลนะ สักวันเนี่ยเขาก็มาเปลี่ยนกระถางให้เราที่เราในถ้าเรา โตเต็มกระถางเมื่อไหร่งั้นกระถางแตกนะเขาต้องมาเปลี่ยนนะ ท่านก็เหมือนกันนี่แหละนะ ถึงเวลาเขาเปลี่ยนให้นะถึงเวลานะเรามีหน้าที่ทำอะไรก็ทำไปนะ มีหน้าที่ปฏิบัติยังไงก็ปฏิบัติไปนะ แล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็น รายการอะไรเนี่ย เทศใช่ป่ะ นะ ท่านเลขารองเจ้าคณะภาคท่านบอกว่าเอาสัก 3:30 อะนะแล้ว 3:30 นะผมก็ นะ มา แนะนำมาพูดคุยนะ เขาเรียกว่าสาระน่ารู้นะจะมีสาระหรือไม่มีสาระก็ไม่รู้นะ <laughs> นะก็พูดคุยกันนะพูดคุยกันนะ เจอผมที่ไหน นะทักได้ตลอดนะแต่ว่าบางทีผมจำท่านไม่ได้นะ <laughs> จริงๆนะผม เรียกว่า เป็นปมด้อยนะ เป็นปมด้อย การจำคนไม่ค่อยได้นี่เป็นปมด้อยนะ ยิ่งเป็นเจ้าวาดด้วยต้องจำโยมให้ได้เยอะๆนะ เนี่ยอย่างท่านเนี่ยผม จำไม่ได้นะ เจอครั้งเดียวสองครั้งนี่ผมจำไม่ได้นะ <laughs> จำไม่ได้เป็นปมด้อยนะไม่ดีไม่ใช่ว่าเอ้ย เป็นนู่นเป็นนี่แล้วจำไม่ได้คือมันจำไม่ได้จริงๆครับ <laughs> ขนาดไม่ต้องมากพระในวัดผมยังจำไม่ได้เลย <laughs> ไปดูบูชาบัวได้พอใส่แมสมาผมก็ถามผู้ช่วยว่าเอ้ยองค์นี้พระที่ไหนนะเอ้าพระในวัดเรานะ <laughs> มันเป็นปมด้อยนะท่านจะนั่นนะท่านก็ พยายามจำโยมให้ได้เยอะๆนะถ้าเป็นเจ้าวาดจำโยมไม่ค่อยได้นี่ เสียหายนะ <laughs> เสียหายนะ ผมก็ยังดียังมีผู้ช่วย จัดแจงให้ทุกอย่างนะ ผมให้ผู้ช่วยเป็นเจ้าอาวาสนะผมให้ผู้ช่วยเป็นเจ้าอาวาส ผมเป็นหลวงพ่อพอ <laughs> นะให้พระเจ้าอาวาสแกดูแลในวัดหมดละนะ นะก็ นะผมก็มีสิ่งละอันพละน้อยนะฝากให้ท่านนะฝากให้ท่านแค่นี้นะท่านมีข้อสงสัยอะไรนะ อยากจะได้คำแนะนำนะก็นิมนต์ครับนิมนต์ ครับ อยู่วัดพระพลาชัย ติดกับวัดมหาธาตุ <laughs> วัดพระพลาชัยติดกับวัดมหาธาตุ นะใครสนใจที่จะเรียนบาลีนะก็ไปเรียนที่วัดได้นะแต่ว่าต้องไปเรียนจริงๆนะตั้งใจไปเรียนนะ ตั้งใจไปเรียนผมก็สอนเองนะ สอนเองตอนนี้สอนประโยค 4อยู่นะประโยค 4มีนักเรียน6รูป นะ มาเรียน5รูป ก็กะว่าจะดันให้ได้ทั้ง5รูปนั่นแหละนะสอนทุกวันผมสอนทุกวันนะจันทร์ถึงศุกร์ หยุดเสาร์อาทิตย์เพราะมีงาน นะเพราะว่างานผมก็เสาร์อาทิตย์ นะก็ยังมีรายงานก็เอาหยุดวันเสาร์อาทิตย์แล้วกันแล้วก็หยุดวันพระใหญ่ นะ กองงานเลขามีอะไรนะก็ นะผมก็ ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายนะ ให้เป็นพระ นักเทศน์นะพระธรรมกถึกนะที่มีชื่อเสียง มีงานล้นมือไม่ขาดนะ แล้วก็ให้มีสุขภาพสดใสแข็งแรง มีอายุยืนนาน ปราศจากทุกโศกโรคภัยพยานอันตรายใดๆทั้งปวง และขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละพร้อมทั้งปฏิภาณทุนธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งอันหนึ่งอันใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วขอให้ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ ครับในนามคณะสงฆ์ผู้เข้ารับการอบรมพระนักเทศน์ของคณะสงฆ์ภาค 15 ต้องขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านพระครูปลัดสุวัฒนพรหมคุณ เปรียญธรรม9ประโยครองเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีเจ้าอาวาสวัดพระพลาชัย ที่ได้เดินทางมา บรรยายพิเศษนะครับเรียกได้ว่าเป็นสาระน่ารู้สิ่งละอันพระน้อย ให้กับพระผู้เข้ารับการอบรมนะครับได้ทราบและก็ได้รับ ถึงข้อมูลต่างๆในครั้งนี้ขอถวายความเคารพด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับ ครับซึ่งในการบรรยายนะในช่วงชั่วโมงต่อไปนั้นนะซึ่งที่เรานั้นได้ทราบนะได้ทราบกันในหลายกลุ่มแล้วว่า นิมนต์ทุกรูปได้ยืนขึ้นนะครับ สาธุครับ อย่าลืมนะครับท่าน พระครูปรัชวัฒนพรหมคุณท่านบอกว่าถ้าจะไปเรียนปริญญาเนี่ยนิมนต์ได้ที่วัดพระพาชัย ได้ข่าวว่าถ้าไปเรียนที่วัดพระพาชัยนี่มีสวัสดิการพิเศษเทศสวดบังสกุล หลวงพ่อท่านจัดให้ นักเรียนนะฮะ ไม่ถึงขนาดตลอดชีพนะครับตลอดเวลาเรียน นะเพราะว่าเคยไปงานที่วัดท่านท่านบอกว่านี่เดี๋ยวเอาพระที่มาเรียนเนี่ย นะ มาติกาบังสกุลด้วย พิจารณาผ้าด้วยนะอย่างน้อยเป็นขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจ ได้ ปัจจัยเอาไว้ฉันน้ำร้อนบ้างน้ำชาบ้างกาแฟบ้างก็ตามอัธยาศัย ซึ่งที่เราได้ทราบกันอยู่นะครับว่าในช่วงเช้าเนี่ยวิทยากรไม่มาเนาะ เช้านี้ไม่มาเนาะที่ทราบกันอยู่ในไลน์ ก็ได้ดำเนินการว่าจะต้องมีการจัดเทศนะเรียกได้ว่าสอบว่าเราจะเทศผ่านหรือไม่ผ่าน ท่านพระครูนิติมาหรือยัง มาแล้วนะครับเห็นแวบๆ กระดาษให้คะแนนหมดเหรอ ปริ้นไม่ทันนะฮะ เอายังไงดีกระดาษให้คะแนน ให้เขาไปปริ้นก่อนไหม แล้วยังไงต่อหลวงพ่อ รอเวลาหรือว่ายังไงดี
คือถ้าเราทำกันเองเนี่ย อาจารย์ที่ควบคุมเนี่ยเขาไม่ได้มาเป็นสักขีพยานเดี๋ยวจะหาว่าเราช่วยเหลือกันนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขช่วงเช้าไม่ให้เสียเวลานะครับเหลืออีกแค่ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ คือตรงเนี้ย เอาของเก่าก็ได้นะครับของเก่าก็ได้นะครับนะ แล้วเราก็ลอกหน้าข้างหลังไปชื่อพระอะไรนะครับพระคุณท่านนิดนึงนะครับ แผ่นเดียวก็ได้นะครับแผ่นเดียวแต่ว่าเราเขียนชื่อข้างหลังนะครับนะคะแนนพูดว่า ฮะ มันหลายรูปนะหลายรูปนะรูปละ5แผ่นนะ5แผ่นกรรมการกลางแล้วก็กรรมการที่คอมเมนต์4รูปนะครับ โอเค เอา อันนิมนต์ครับนิมนต์เอา2รูปก่อนนะครับ2รูปตามรายชื่อของ ลองอ่านในไลน์ครับในไลน์ว่าจังหวัดไหนก่อนเพชรบุรีใช่ไหม นะครับ เอาหลวงพี่นั้นขอตัวนี้ตัวหนึ่งมา ก็ดีครับเราได้ขึ้นก่อนก็ดีแล้วนะครับนะ
วันนี้ก็6 โมงว่า กลัวกลับวันนี้กลับ6 โมงว่าเมื่อวานเราบอกกลับ6 โมงหรือ3 โมงครึ่ง
เดี๋ยวท่านรองหลวงพ่อจังหวัดนะครับเพชรบุรีจะเป็นกรรมการเพิ่มหลวงพ่อนั่งหน้า ครับ หลวงพี่เอาที่เหยียบลงนะครับเอาที่เหยียบลง หลวงพี่ดูในไลน์นะครับว่าหมายเลข1ของเพชรบุรีท่านสมุศรัทธาใช่ไหม